โทรุโอนิกิเชื่อใจชนาธิปมากพร้อมให้ลุยต่อเนื่อง สื่อญี่ปุ่นชี้ฟรอนตาเล่ได้ชนาธิปคุ้มยิ่งกว่าคุ้มตอนนี้มูลค่าเกิน500ล้านเยนไปแล้วสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่กันอย่างต่อเนื่องมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ channel ต้องซุยยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวของพี่เจชนาธิปสงกระสินในการไปค้าแข่งกับคาวาซากิฟรอนตาเล่โค้ชทีมของฟุตบอลเจลีกในยุคนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจและให้กำลังใจพี่เจชนาธิปเป็นอย่างมากเพราะการไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยนี่คือความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตและเขาก็ประกาศชัดเจนเลยนะครับมาฟรอนตาเล่เพื่อต้องการประสบความสำเร็จด้วยการเป็นแชมป์เจลีกแล้วก็รายการต่างๆในฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลชาวไทยก็ให้กำลังใจทั้งตัวพี่เจและตัวทีมฟรอนตาเล่ผ่านการแข่งขันมาแล้ว 4 นัดในฟุตบอลเจลีกบวกกับอีก 1 นัดในฟุตบอลฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพนะครับก็ถือว่าพี่เจชนาธิปได้รับความไว้วางใจจากโทรุโอนิกิเฮดโค้ชของฟรอนตาเล่ถูกส่งลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องและก็ทำได้ดีในทุกๆแมตช์นะครับถือว่าเป็นภาพรวม 5 นัดของพี่เจกับทีมใหม่ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับแล้วก็สามารถช่วยฟรอนตาเล่ได้ในหลายๆด้านด้วยสำหรับพี่เจชนาธิปนะครับเดี๋ยวโปรแกรมนัดต่อไปของฟรอนตาเล่เนี่ยจะบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้านะครับในวันอาทิตย์นี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เบากว่าในช่วง 4-5 เกมแรกที่เจอโปรแกรมหนักหมดเลยนะครับให้กำลังใจกันได้นะครับพี่เจฟรอนตาเล่ไปเจอกัมบะเนี่ยจะแข่งขันในวันอาทิตย์อย่างที่ผมบอกนะครับคู่นี้ผมได้รับหน้าที่บรรยายด้วยติดตามถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube และ Facebook สยามสปอร์ตนะครับเข้าเรื่องกันหน่อยผมเนี่ยก็ติดตามกระแสพี่เจชนาธิปและทีมฟรอนตาเล่นะครับทั้งสื่อญี่ปุ่นและก็สื่อในเมืองไทยล่าสุดเนี่ยมีเพจเพจหนึ่งได้เขียนบทความที่น่าสนใจผมจึงนำมาฝากแฟนๆใน channel ต้องซุยนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงรู้จักเพจ The Next Coach นะครับนี่คือเพจที่เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่เป็นโค้ชเนี่ยเขามาทำเกี่ยวกับการชำแหละเรื่องของแท็กติกรายละเอียดต่างๆเขาได้พูดถึงพี่เจชนาธิปได้อย่างน่าสนใจเข้าไปติดตามเพจ The Next Coach ได้นะครับผมบอกเลยได้ความรู้เยอะมากๆนะครับอ่ะไปพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะครับทางเพจ The Next Coach เนี่ยได้เขียนถึงพี่เจชนาธิปฟรอนตาเล่และโอนิกิว่า โอกาสเท่ากับความเชื่อใจ เดี๋ยวผมจะไล่รายละเอียดให้ฟังนะครับก็บอกว่าหลังจากออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดที่ 4 ของชนาธิปในฟุตบอลเจลีกหรือพูดง่ายๆว่าสตาร์ทเป็นตัวจริงในทุกนัดให้กับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่สิ่งที่ทางเพจนี้เขาชื่นชอบในตัวของโทรุโอนิกิเฮดโค้ชของทีมฟรอนตาเล่เนี่ยคือวิธีการที่เขาเลือกปฏิบัติต่อนักฟุตบอลของเขา เขาบอกว่าชนาธิปเนี่ยเป็นน้องใหม่ในทีมและเป็นผู้เล่นที่โค้ชและแฟนบอลต่างตั้งความหวังไว้สูงมากแต่การลงสนามนัดแรกบ่งบอกว่าเขายังต้องจูนให้เข้ากับระบบทีมอีกพอสมควรและวิธีที่โทรุโอนิกิมอบให้ชนาธิปคือการให้ลงสนามทุกนัดแม้ว่าตารางการแข่งขันของฟรอนตาเล่จะเตะถี่มากก็ตามผู้เล่นซูเปอร์สตาร์อย่างเลอันโด ดามิเยาหรือแม้แต่เทรุฮิโตะ นากากาวะของมารินอสต่างก็ต้องนั่งเป็นสำรองกันหมดในช่วงนี้รวมไปถึงทีมอื่นๆก็มีการ rotation เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเคยนั่งคุยกับนักฟุตบอลของตัวเขาเองเพราะเจ้าของเพจ The Next Coach เนี่ยเขาเคยเป็นเฮดโค้ชของทีมในฟุตบอลไทยลีกด้วยนะครับก็บอกว่าช่วงเวลาที่ยากที่สุดของนักฟุตบอลคือช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวเข้ากับทีมใหม่หรือช่วงที่งัดฟอร์มเก่งไม่ออกมันคือช่วงเวลาพิเศษที่นักเตะต้องการกำลังใจและความเชื่อใจเป็นอย่างสูงในการผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ดังนั้นโอกาสที่ผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดในสโมสรอย่างเฮดโค้ชเป็นผู้มอบให้คือสัญลักษณ์ว่าทุกคนในสโมสรยังคงเชื่อใจและรอการกลับมาโชว์ฟอร์มที่สุดยอดอย่างยิ่งใหญ่ของชนาธิปอีกครั้งนะครับเขาเขียนดีนะครับเขาก็จะสื่อว่าโอนิกิเนี่ยให้กำลังใจชนาธิปและเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวของชนาธิปอย่างมากคืออย่างที่เขาบอกนะครับว่านักเตะใหม่ไปอยู่กับทีมใหม่ไม่ใช่งานง่ายทั้งการปรับตัวเข้ากับแท็กติกการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมการปรับตัวเข้ากับโค้ชรวมถึงแท็กติกสไตล์ฟอนตาเล่เนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาเล่นแต่โอนิกิตัดสินใจดึงชนาธิปมาเขาให้โอกาสอย่างเต็มที่แล้วก็ให้ create แบบสุดๆในช่วงหลังๆนะครับถือว่าเป็นจิตวิทยาของโค้ชโอนิกิที่ทำได้ดีอย่างมากแล้วผมเชื่อว่าพี่เจชนาธิปเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะตอบแทนความมั่นใจที่โอนิกิเชื่อมั่นด้วยฟอร์มการเล่นในสนามที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันก็เป็นมุมมองจากคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลเลยนะครับเป็นทั้งโค้ชแล้วก็เป็นผู้วิเคราะห์แท็กติกที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับไปติดตามกันได้นะเพจ The Next Coach เนี่ยก็รอดูติดตามกันเลยครับพี่เจชนาธิปและฟอนตาเล่ผมเชื่อว่าโอนิกิเนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาเชื่อใจในตัวพี่เจมากจริงๆนะคือผมได้คุยกับกูรูฟุตบอลญี่ปุ่นรวมถึงพี่ทิเนี่ยที่ปัจจุบันเป็นสตาฟโค้ชทีมซัปโปโรเนี่ยเขาก็ยัง ยอมรับนะครับว่าโอนิกิเนี่ย ให้กำลังใจและเชื่อมั่นในตัวชนาธิปจริงๆให้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเข้าใจอย่างหนึ่งคือการดึงตัวมาด้วยค่าตัวมหาศาลเนี่ยมันก็ต้องให้โอกาสลงสนามใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพี่เจไม่สามารถฝึกซ้อมหรือทำตามแท็กติกของโอนิกิได้เนี่ยเขาก็โอกาสลงยากแต่นี่ผมว่าโอนิกิคงเห็นว่าพี่เจชนาธิปมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่และพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับฟอนตาเล่เขาจึงให้โอกาสนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่าหลังจากนี้จะดีขึ้นมากๆนอกจากนี้นะครับยังมีสื่อญี่ปุ่นเขาออกมาวิเคราะห์ว่าการที่ฟอนตาเล่คว้าตัวพี่เจชนาธิปในตอนนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มแล้วนะครับเป็นนิคคันเกนไดเขาออกมาตีบทวิเคราะห์เขาบอกว่าจากการที่ชนาธิปได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง 5 เกมในฟุตบอลฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพ 1 นัดและเจลีก 4 นัดเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นและเขาบอกเลยว่าชนาธิปจะเป็นกำลังหลักของฟอนตาเล่แน่ในอนาคตเขายังบอกอีกว่าแม้ว่าค่าตัวของชนาธิปจากซัปโปโรจะมีมูลค่าสูงถึง500ล้านเยนตอนที่ฟอนตาเล่ไปดึงมาตีเป็นราคาไทยเนี่ยก็ประมาณ141ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวที่แพงมหาศาลในฟุตบอลเจลีกนะครับแต่คาวาซากิฟอนตาเล่นอกเหนือจะได้นักเตะมาร่วมทีมในฐานะผู้เล่นแกนหลักของทีมแล้วจากบทพิสูจน์ที่เห็นว่า 5 เกมแรกชนาธิปได้ลงเป็นตัวจริงหมดในแง่ของประโยชน์ทางธุรกิจเนี่ยชนาธิปยังช่วยยกระดับให้สโมสรเพิ่มในการขยายสปอนเซอร์ในประเทศไทยและเจลีกซึ่งครบรอบ 30 ปีเนี่ยก็เดินหน้าขยายกิจการในทั่วโลกรวมถึงในเอเชียดีลชนาธิปนับว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ฟอนตาเล่จะเติบโตมากขึ้นในอนาคตรวมถึงวงการฟุตบอลเจลีกนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ฟอนตาเล่คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม มูลค่า 500 ล้านเยนที่เสียไปในการดึงตัวตอนนี้มูลค่าของชนาธิปและทีมฟอนตาเล่มากกว่านั้นแล้วนะครับอันนี้เป็นสื่อญี่ปุ่นออกมาพูดเลยนะโอ้โหอ่านไปก็เรียกได้ว่าแฮปปี้นะครับกับการที่ พี่เจชนาธิปเข้ามาฟอนตาเล่เนี่ยแล้วมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยสื่อญี่ปุ่นก็ค่อนข้างตีบทความไปในแง่ที่ดีเช่นเดียวกับแฟนบอลชาวไทยก็ให้กำลังใจนะครับโดยรวมแล้วผมมองว่าถ้าพี่เจชนาธิปปรับตัวเป็นตัวหลักและโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดให้กับฟอนตาเล่เนี่ยเขาก็จะยกระดับฝีเท้าไปอีกนะครับอนาคตข้างหน้าผมว่าก็มีโอกาสได้ไปต่ออีกหลายๆอย่างก็รอดูนะครับผมให้ติดตามให้ดีเลยสำหรับพี่เจชนาธิปและฟอนตาเล่เราเริ่มเห็นสิ่งที่เขาปรับตัวกับฟอนตาเล่ได้ดีและทำให้ฟอนตาเล่เนี่ยเพิ่มมิติใหม่ในหลายๆด้านแต่แน่นอนนะครับยังมีหลายสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงและพัฒนาให้ดีกว่านี้แต่โดยรวมแล้วผมมองว่าใน 4-5 เกมแรกเนี่ยก็ดีแล้วนะครับสำหรับพี่เจชนาธิปและฟอนตาเล่ก็ดูกันว่าปีนี้ฟอนตาเล่และพี่เจชนาธิปจะผ่านบททดสอบมหาหินที่เจอทั้งทีมยักษ์ใหญ่เจอทีมที่จ้องจะล้ม จะผ่านไปเป็นแชมป์เจลีกป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่า และก็อีกหนึ่งอย่างถ้วยที่สำคัญคือฟุตบอล AFC Champions League ปีนี้นะครับฟรอนตาเล่ตั้งเป้าหมายคือจะเป็นแชมป์คือถ้าเป็นเจชนาธิปประสบความสำเร็จกับฟรอนตาเล่ด้วยการเป็นแชมป์หลายๆถ้วยและเป็นตัวหลักเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่านี่คือสุดยอดนักฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายย้ำอีกครั้งว่าต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดแน่นอนนะครับติดตามกันให้ดีสำหรับเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและฟรอนตาเล่ผมก็จะมาอัปเดตและพูดคุยให้กับคุณผู้ชมใน channel ต้องซุยอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงติดตามฟุตบอลเจลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับมีถ่ายทอดสดหลายคู่เลยทางสยามสปอร์ตมีถ่ายซัปโปโรด้วยดูกันได้แล้วก็มีถ่ายฟรอนตาเล่บุกไปเยือนกัมบะโอซาก้านะครับซึ่งคู่นี้จะแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ติดตามกันผมได้รับหน้าที่บรรยายเดี๋ยวมา preview กันก่อนเกมในคลิปต่อไปนะครับแต่ก็โอ้คู่นี้มันแน่คือฟรอนตาเล่เจอกัมบะโอซาก้าช่วงหลังฟรอนตาเล่ชนะได้อย่างต่อเนื่องและกัมบะเนี่ยพูดตามตรงว่าเมื่อเทียบกับทีมที่ฟรอนตาเล่เจอในช่วง 4-5 แมตช์ที่ผ่านมากัมบะน่าจะมีคุณภาพที่เรียกได้ว่า น้อยที่สุดใน 4-5 ทีมนี้ฟรอนตาเล่ดูว่าจะชนะได้หรือเปล่ารอติดตามแต่ฟุตบอลเจลีกทุกนัดไม่ใช่งานง่ายจริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ